อันนี้นี่มากินนี่มา นี่นี่นี่มากินนี่ มา เร็วนี่มา มากินนี่เร็ว มา กูบอกก็ปลอมบ่ได้บอกกับหมา อันนี้นะอันนี้นี่กินนี่เร็วเออมา เรียนไว้ขนาดวะ นี่แหละตัวนี้แหละตัวน้อยนี่แหละ บูมได้มาอยู่นี่โอ้ยกล้องก็ได้ ได้มาอยู่นี่ มันออกมานอกบ้านนี่มานำเอา นำมาหล่อกินเอากินเร็วๆอย่ามาเหลียวเบื้องหน้า กินกินเออ ตัวใหญ่ให้มันกินที่หลังบูมได้ใส่ถุงยางมาอีกอยู่ ให้ตัวน้อยกินก่อน มันบ่เข้าไปในเฮียนหนูว่านี่บ่เห็นนี่อยู่ข้างบ้าน ต้องเอามาให้มันกินถึงทีเอามาเสิร์ฟ เอากินกินเร็วๆ เออกิน นี่นี่นี่ตัวนี้นี่นี่กินทีมากินนี่ที่นี่ เห็นไหม กินเร็วเออนี่ นี่นี่นี่กินกิน นี่นี่กินตัวนึงนี่เอากินเออ ตัวนี้มันก็ ตัวนี้ตายแล้วตัวนี้ กินได้บ่มันค่านี่ กินได้อยู่บ่ไปมึงดู เดี๋ยวแกให้มันกินนะเป็นมันค่า หางมันอยู่โอ้มันตายแล้วตัวนี้กินไม่ได้แล้ว บูบอนั่นไม่อายเนี่ยวะ แล้วตัดหนวดนะแม่บวม มันอยู่ในหูมันออกบ่ได้นี่ กินในบ้านบ่ กินในบ้านปะ ไปว่าโอ้ยผมติดหัว ผมติดหัวมัน บูมไอ้ถือเอาถุงอันนี้มาบูม บูมมาถือกล้องให้อายเดี๋ยวไปโจมไปกินตั้งเฮียนกัน ไอ้โจมไปกินในเฮียน ไอ้ถือเองมึงถือนี่ให้ไอ้ ไอ้ถือหั่งขึ้นไปตั้งเฮียนเมื่อหนามันหิงุบหนามันหิงุบหมองล็อกคอมันห่าง ถือไว้เออ ป้าไปกินในเฮียนปะ เอาไปได้อีกมาพี่ อย่าไปอย่าบอกยาก มันจิบ่ได้กินอีกนะพี่มา เอา อันนี้กินอีกนี่กิน นี่ไม่แล้วนะมิมเออกิน
โจมโจมมาดู
เอาไปกินในเฮียนปะเอา
ค่อยๆโจมกระโดดลง
โอ้ยกินได้บ่น่าคือท่านเถอะบัว เอ้ยน้ำหาเนี่ย ต้นตัวใหญ่ลงมากินพร้อมบุ้ม เอาอย่าลงมาเอาตัวใหญ่เหลือมาเลย เอากิน กินกิน มาตัวใหญ่ลงมาเออแกะให้ เอาขี้โกโก้ที่ทั้งหัวกูผุนโอ้ยเนาะ ได้แกะใส่ให้ เอาตัวใหญ่ลงมากินไหมตัวใหญ่อ่ะกินกิน มึงลากออกไปอย่างทั้งนอกอะแม่ เดี๋ยวแกะตัวใหญ่ใส่ให้มันกิน มันบ่อยู่บ้านอยู่ซองเจ้าค่ะ
ดีใจเรียกข้าวมาดีใจเลย ยิ้มหัวแอะหัวแอะนะ
ได้นี่แหละมาให้กับกอมกูนี่แล้วกินนะ อ่ะกินกินตัวใหญ่ลงมากินน่ะเดี๋ยวหล่อลงมากินกัน เอาลงมาลงมาเร็วๆเริ่มโดดแล้วเริ่มโดดแล้วกูว่า โดดตึ๊บบนึงบวม โดดมากระตาผ่าแล้วเอามากิน
ตอดหมูนี่เด้อ
มากินเร็วๆกินน้ำกัน นี่ในถุงจับใส่ถุงมา
ยังยันตะบาปยันตะบาปเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วล่ะ
เร็ว
สัตว์ใหญ่กินสัตว์น้อยแล้วเนาะ
เอานี่มากินข้าถุงเลยก็ได้เนี่ยเอา
จะบินหนีบ่ขี้ไปกินเฮ็ดโต
โอ้ยขี้โกกับพ่อขี้โกเนาะแรงทั้งหัวนี่กูคุณ ปลาแล้ว เอามากินเร็วๆ ไปนี่กิน กินนี่นี่เอา เห็นบ่นี่ไตอยู่นี่เบิ้งในตานะมืนเนี่ย โอ้โอ้โอ้มืนมืนมืนโอ้โอ้มืนมืน เดี๋ยวเอาหล่อลงมานี่กันมือกอถุงคือเถอะวะ เอานี่เอา ไปกินอยู่ในถุงเลยไปอ่ะ อีบอกมากินในถุงเดี๋ยวมันกินหนี หากินอยู่ในถุงแล้วเจ๊กูถือให้กินผมว่าเดี๋ยวนี้เอา เขาไม่ได้ถุงเขาถุงเลยเขาถุงเขาถุง กูพาลงไปกินข้างล่างเขาถุงเลย เดี๋ยว เขาเอาขามึงเขาเงี้ยเกาะกระตาไปที่ละ เอาขาเขาไปน้ำ เอามันยื้อไว้เห็นอย่างมันก็นี่แหม่ มันอย่างไว้เว้ยเอาเขาไปเขากินในถุงเลยแหม่
นี่แหละแสดงว่าชี้ปลอมตัวด้วยมันเป็นลอกข้ามมาวะ
หนามันนั่นเบิด
นามันลอกวะ
เอาลงมาพี่ลงมากินพี่ลงมานี่ลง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 มองปากมันเป็นห้อยหลอกๆอยู่นี่ นี่ลงมาเร็วๆลงมา ลงมึงก็ลงนี่เถอะ ยางลงไปในถุงมันก็กล้าลงถุงบ่ นี่นะเอา กิน เอาไปเนี่ย เอาไปกินเร็วๆย่างลงไปเร็วนี่เป็นอหย่างเลยนี่ เร็ว ลงมากินข้างล่างเห็นนะ ตัวน้อยมากดิ บอกยากตัวน้อยกินเบิดใส่หยามเห็นนะ ไปลงไปกินเร็วๆลงมากินข้างล่างสิไหม นี่ไปกวนถึงหมองเลยเถอะ ไปลงไปเร็วๆลงไปลงมาเร็วๆ ไปกิน ลงมากินเร็วๆ
งานหูมึงเฮ็ดก็แก๊กก็แก๊กแก๊ก
ไปกิน นี่กูมาป้อนมึงเถอะเว้ยเอา นี่กิน โอ้ยมาป้อนยังยากแค่ลงมากินเองก่อนนะ ย่างลงมาเร็วๆลงมากินพี่นะโอ้ย กิน คือดักของมันเอง ตัวน้อยเริ่มบ่ไหวแล้วมั้งกระเพาะบ่พอที่ กินแม้อยู่ตีนน่ะเนี่ย ตัวใหญ่อาปากค้างแล้วมันเป็นหยังบุม
มิมนั่นมิมตอดปากกันวะ
จาก
สักไอ้มา
กินมาเบิดสิได้เก็บไว้ เนี่ยมิมมันเนี่ยยังสิส้มแท้เลยกินแบบเป็นสีจังซี่นี่ นี่ขี่ย่านได้ตัวน้อยมันจะเสือนขึ้นมันเบิ่งตัวใหญ่เป็นตัวย่านนะกี่ตัวใหญ่ขี่ย่าน ตัวน้อยวันนั้น เริ่มอิ่มแล้วมั้ง ลักษณะ ตรงท้องคือเป็นพงแบบพงแบบมันสั่น
หันใจ ผมแบบสู้ตัวละตัวน้อยผมแบบ
อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วสิได้เก็บ เอากินอีกเรื่อยอยู่หัวมึงอ่ะ บ่พ่ออิ่มแล้วนะกินหลายแล้ว นี่เด้ตัวนี้บ่กินบ่นี่ เห็นบ่นี่ ตัวนี้แหละกินแมงมุมที่มึงขาวนั่นกูไปมันกินน่ะ
มันกินน้ำตัวใหญ่เลยวะ
เห็นไปเดี๋ยวนี้โอ้ย เร็วๆ มึงสาวอยู่หันโอ้ยเนาะ
ลั่นไปแล้ว
ตัวหน่อยอิ่มแล้วมั้งกินมาหัน4 ตัวหรือ3 ตัวเหรอจุ่มเดียวว่าหัน เดี๋ยวในห้างมันก็ไตออกมาอีก เห็นมันเข้าไปไล่ขางมันจีบินแล้วบินแล้ว
โอ้โหหลอกแม่แก้มแถวนี้
อยู่ไหนแม่แก่
นะมันหนักไปพูดแม่แก้มมาไอ้เครื่องหัง
มันได้อิ่มอยู่บ่
ให้ตอดปากมัน
พอเหรอมั้งกินหลายเหรอถ้าได้เครื่องท้องอยู่เลย มีกล่องขามีขาตั้งให้เนี่ยจัก3 ขาเลย หยิบสั่งสื่อเลยนี่
เสียมึง
หยิบสั่งสื่อแน่ Lazada Shopee บอยจิกสั่งให้กันนะ
ได้เงินนะ
มันถือหยางสิอันนี้มี3 ขาแล้วพับก็ได้แล้วยังกลางขามันออก เวลาถ่าย
ตัวน้อยว่าได้กินมั้
ยิ้มเหรอมั้งกูบอกลักษณะ
มันสงสารตัวน้อยวะ
มันกินอีกบ่ล่ะลองให้มันกิน
มันตื้นพุงมึงแล้วมันก็เลยเล่นนี้เลย
บูบูมึงยังมาควรจุกจิกกู ไปไกลๆดูโอ้ย มันอิ่มอยู่บ่มันก็กินหลายแท้ อิ่มไปเนี่ยดีดีเลยดี ก็ไตดีเหรอวะ
ไม่อยากเปิดเน็ตหาหรอ
อ่ะ โลนเข้าไปข้างล่างครับ ดีดีดีนี่เร็วเร็ว เร็ว อย่าลีลาลีลาบินหนีเลยมึง ตัวหน่อยอิ่มหรอมั้ง ลักษณะเอาขยับกล่องกัน เอาไกลๆกัน โอ้ยมันค่าอันนี้ ตั้งใดเขาจีอยู่ดี แนวหลอกก็ว่าอยู่ มันค่าติ๊กน้ำมันเบิร์นมันยังว่าแนวหมุนมันอันนั้น แนวหมุนมันหลอกบ่อยู่แล้วมันแตก ไปลองให้ตัวหน่อยจริงๆมันกินอีกวะมันอิ่มแล้วอิ่มแล้วได้เก็บไว้ มันทันได้พออยู่บ่กลัวมันกินหลายแล้วเด้
บ่หอเลย
ท้องขึ้นหน่อยๆนึงมันกินหยังก็หลายกลัว20
ลาเบิ่งลามึงสายตาทั้งเสื้อเบิ่ง
เดี๋ยวกูสิลองให้ตัวน้อยกินอีกอยู่ มันบ่อยากไปแล้วมันไปหลอกขาบมา
มันจะหนีแล้วมันจะหนีปากมึงแล้วมันไงแล้วมันว่า
โอ้ยบักนี่ให้ใหญ่ก่อนตัวคือบ่หนี เดี๋ยวลองไปให้ตัวน้อยอยู่มันกินอีกว่ะ พ่ออิ่มแล้วนะมึงน่ะมันกินหลายตัวเลยนี่ ถ้าถิ่มลงนี่ก็หลายตัวแล้ว ถ้าได้อิ่มอยู่บ่
คิดว่าจะกินไม่กิน ลีลา
กินเรื่อยๆเดี๋ยวไปให้ตัวน้อยกินกันนะ เดี๋ยวรอหนีได้มึงอ่ะ เอา เป็นหยังกันบม ตัวน้อยบ่กินบ่เอา นี่กิน นี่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  อิ่มแล้วบ่ ไปได้อีกเอานี่นี่ เอากินอยู่มึงก็สิไปเห็นหยังมึงกินอยู่แหมอุ้ยขาบคาปากแล้วคือบ่หยำวะ บม อันคือขาบคาปากไว้จังซั่น ตัวใหญ่อยู่ในโคกแล้วสิไปแล้วบ่ เข้าโคกแล้ว เข้าโคกตำหุ่งแล้ว เดี๋ยวไปกวางความมากินรอบไหม เดี๋ยวอยากกินอีกตัวนี้ไปอยู่ในโคกตัวนี้อยู่กะละกะลังแล้ว นี่เห็นบ่มีตัวให้แก่อยู่นะนี่ไง ไปคนละทางอะตัวนึงอยู่หั่น เดี๋ยวค่อยมันกินไหม